ไอ้โม่งบุกเดี่ยวงัดตู้เซฟห้างชัยภูมิกวาดกว่า 3 ล้านหนีลอยนวล อยู่บ้านก็มีอันตรายเหมือนกันนะคะ
เออ
ดูกรณีนี้เป็นตัวอย่างมีเงินมีทองค่ะ
อืม
รวยค่ะ เป็นเจ้าของห้าง
เออครับ
นอนอยู่บ้านเนี่ยช่วงนี้ก็ฝนตกๆด้วยเผลอนอนหลับไป มีคนมาเยี่ยมค่ะ
อืม
มีคนมาแงะตู้เซฟดู
โอ้โฮเตรียมตัวมาเลยครับอย่างเงี้ย
ทำมาอย่างดีเลยค่ะตำรวจเห็นตำรวจยังตกใจเลยว่าในคนนี้
เออครับ
ท่าทางจะมืออาชีพตำรวจบอกว่ามือระดับพระกาฬแน่นอน ดูจากวิธีการก่อเหตุแล้วนะคะสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำคลุมหัวมาเรียบร้อยบุกเข้ามาขโมยทรัพย์สินในห้างที่ตรงนี้แล้วก็เจ้าของเขาก็พักอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะนี่คือห้องผู้จัดการห้างนะคะแล้วก็ลากตู้เซฟออกมาค่ะใช้ชแลงงัดตู้เซฟคุณสุวิทย์คิดดูถ้าคุณนะเอาชแลงงัดตู้เซฟจะงัดได้ไหม
อืมครับ เออ ครับ อืม โอ้โฮครับเนี่ยนะ
คือคนที่เขาผลิตตู้เซฟมาเนี่ยเขาก็คิดแล้วล่ะป้องกันการงัดแงะมาโดยเฉพาะเลย
เออครับเขาอืมใช่งัดไม่ได้หรอก ใช่ครับ
แต่ในคนนี้เดี๋ยวดูนะคะมางัดอย่างสบายเลยงัดได้ง่ายมากเอาของออกไปหมดเลยค่ะเครื่องเพชรเครื่องทองทั้งหมดเกือบ
อา ครับ
500,000 เงินสดอีก2
อืม
ล้านค่ะ2 ล้านปลายๆด้วยทั้งหมดเอาเป็นว่า3 ล้านละกันนี่ตำรวจเห็นค่ะท่านรองผู้กำกับสภ.บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิบอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยดูทรงแล้ว
อ๋อครับ
น่าจะเป็นมือระดับพระกาฬที่มีอาชีพงัดแงะโดยเฉพาะเลยและหลักฐานที่ทิ้งไว้ก็น้อยมากจริงๆค่ะแต่ตอนนี้พยายามที่จะแกะรอยเนื่องจากว่าภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างจะชัดค่ะเป็นสิ่งที่น่าจะนำไปใช้ในการตามตัวได้ค่ะรอยนิ้วมือแฝงอาจจะมีด้วยภายในห้างก็มีกล้องที่บอกถึงทางเข้าออกว่ามีคนเข้าทางไหนหลบหนีออกทางไหนอะไรยังไงนะคะสันนิษฐานว่าน่าจะเกลือเป็นหนอนแล้วล่ะค่ะคนในนั่นแหละไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไงอะว่าตู้เซฟนี้มีของมูลค่ากว่า3
อื มครับ
ล้านบาทเงินสดอะไรก็อยู่ในนั้นหมดความเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่ยากค่ะถึงแม้ว่าจะงัดเก่งแงะเก่งขนาดไหนแต่ด้วยความที่เป็นคนในน่าจะมีคนรู้จักอยู่ค่ะคุณธนิตเป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของห้างนี่แหละห้าง
เออครับ
สิงห์ 2,000 ชัยภูมิเนี่ยนะคะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะก็บอกว่าผมก็นอนอยู่เนี่ยไม่คิดเลยนะมันเงียบมากอันนี้คือน่าสังเกตคือเจ้าของหลับอยู่ค่ะคนที่เข้ามางัดเนี่ยงัดแบบไม่มีเสียงแล้วก็เอาทรัพย์สินออกไปทั้งหมด
อื ม
โดยที่เจ้าของไม่รู้เลยตื่นมารู้อีกทีจากกล้องวงจรปิดแล้วล่ะค่ะ
ครับ อื ม
โอ้โห
โอ
นี่เดี๋ยว้นี้อย่างนี้แหละนะคุณสุวิทย์ที่คุณฝังดินไว้10
ครับแม้โอ้โฮ อะ
20 100ล้านพันล้านนั่นน่ะ
เออ โอ้โฮสาธุ
ระวังนะ เดี๋ยวไก่ไปคุ้ยมาหมดเลยนะคนเห็นนะ
ไก่ก็ช่วยไม่ได้
<laughs>
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง